สองซ้ำ
เริ่ม
หมายเลขสี่ ไปไปยายจวบ
กลับมา
หมายเลขเจ็ด
ไป <laughs> หมายเลขสิบห้า <laughs> ไป
สิบสองค่ะ
ไม่มีค่ะ
หมายเลขห้าค่ะ
มีค่ะแถวที่สองยายนาง
เออได้แถวที่สองหนึ่งร้อยบาท ขอบคุณค่ะไปยายจวบไป
หมายเลขสิบค่ะ
มีค่ะข้างล่างสุดเลยค่ะ
ล่างสุด จ้า
ดึงเลยจ้า
เออไป
ขอบคุณค่ะ
<laughs> หมายเลขยี่สิบค่ะ
ไม่มีค่ะ
ไป
หมายเลขยี่สิบห้า
ไม่มีค่ะ
หมายเลขสามสิบค่ะ
ไม่มีจ้า
<laughs>
หมายเลขสี่สิบ
ไม่มีจ้า
โอ้มันหมักสี่สิบ
ผู้ใดนอกสีแดงหาลอย
หมายเลขสี่สิบห้าค่ะ <laughs> โอ้คือไทยแม่นนะวะขอบคุณค่ะ
เจ้าแม่นวะ
เออไปยายจวบ
หมายเลขสามสิบค่ะ
ไม่มีจ้า
หมายเลข ยี่สิบหกค่ะ
ไม่มีค่ะ
หมายเลขห้าสิบ
ไม่มีจ้า
หมายเลขสามสิบห้าค่ะ
ไม่มีค่ะ
ตึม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 
หมายเลขยี่สิบห้าค่ะ
ไม่มีจ้า
ตึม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 หมายเลขยี่สิบเก้าค่ะ
ไม่มีจ้า
ไปยายจวบ
หมายเลขสิบแปดค่ะ
ไม่มีจ้า
หมายเลขสิบเก้าค่ะ
ไม่มีจ้า
ไป
เอาเอาไปตัวไหนบอกบอก
เร็วๆกระสับกระเสงกระสับกระเสง
ยี่สิบเอ็ดค่ะ
ไม่มีจ้า
หมายเลขสามสิบสองค่ะ
ไม่มีจ้า
ตัวใดเนาะท่านได้เว่าเนาะ
มีหนึ่งห้าสี่มีอะไรบ้างคะมีตัวไหนคะ
หมายเลข
ตัวเจ้าหมักละ
ยี่สิบสี่ค่ะ
ไม่มีค่ะ
หมายเลขยี่สิบสามค่ะ
ไม่มีจ้า
หมายเลขใดเนาะ
หมายเลขสิบหกค่ะ
ไม่มีจ้า
หมายเลขสิบเอ็ดค่ะ
มีค่ะ แถวที่สี่
แถวที่สี่
นับจากแบงค์ร้อยเลย
หนึ่งสองสามสี่
จ้าโอ้คือหมายถึง
จ้าโอ้หมานใช่ปะหมานแท้ยายนางเนี่ย ขอบคุณค่ะ ไป
หมายเลขสิบสี่
ไม่มีจ้า
หมายเลขสามสิบแปดค่ะ
ไม่มีจ้า
หมายเลขสิบเจ็ด
มีค่ะสุดท้ายเลย
เออทายแม่นนะวะ
โอ้ยหมายเลขไปก่อน
ค่ะ
เออโอ้ได้คนหมายเลขไปนำหมานนี่แถมเลย หมายเลขเก้าค่ะ
มีค่ะสุดท้ายเลย
โอ้ คือทายถือแต่ว่า ขอบคุณค่ะ ไปยายจวบ
หมายเลขยี่สิบแปด
มีค่ะสุดท้ายเลย
โอ้
เออ
ทายถือใช่ปะ
ตกว่ะ
โอ้
มันว่ะขอบคุณค่ะ
ยังหมายเลขยังเนาะบานนี่เนาะหมายเลข สิบสามค่ะ
ไม่มีจ้า
ไม่มียายจวบไป
ไม่มีตัวเป็นแค่ทาเด็กมาเอ้า
เอาไปไปไป
ตัวไหนตัวไหนใหญ่
ตัวไหนเนาะบานนี่เนาะ
หมายเลขยี่สิบหกค่ะ
ไม่มีจ้า
หมายเลขยี่สิบแปดค่ะ
ไม่มีจ้า
บ่มี ตัวไหนวะ
หมายเลขสิบเก้าค่ะ
ไม่มีค่ะ
หมายเลขสี่สิบเก้าค่ะ
มีค่ะห้าสิบบาท
เออคือไทยแม่นนะว่าโอ้รวยรวยมือเนี่ย
เกมกัน
เอ้ยขอบคุณค่ะ
เจ๊แบงค์ยี่สิบแบงค์น้อยเอา
เออ ไปไปไปไทยไปเออคือเดาถือเถอะวะ
เจ๊แบงค์ยี่สิบจ้า
หมายเลขสามสิบเอ็ด
ไม่มีจ้า
หมายเลข
จะไปตัวข้างหลัง
แปดค่ะ
ไม่มีจ้า
ขอบคุณค่ะไม่มีค่ะ หลักเดียว
หมายเลขเก้าค่ะ
ใบให้ไม่มีจ้าได้ไปแล้วได้ไปแล้วเลขเก้า
หลักเดียว หลักเดียวหลักเดียวหลักเดียวหมายเลขหนึ่งค่ะ
เออเลขเดียว ไม่มีจ้า
เออหลักเดียวหลักเดียวหลักเดียวเอารุ่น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 
หมายเลขสองค่ะ
ไม่มีจ้า
เออคือสละเรียงเถอะวะ หมายเลขหกค่ะ
ไม่มีจ้า
เออ ไป
เอาไม่ได้
หมายเลขห้า
ไม่มีจ้าได้ไปแล้วเลขค่ะ
เออเลขหาไปแล้วหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหมายเลขเจ็ดค่ะ
ไม่มีจ้า
คือบ่มีวะ คือบ่มีวะ
หมายเลขแปด
ไม่มีจ้า
เอ้า หมายเลขอย่างวะ นี่อย่างวะพันในไทยวะหมายเลขสองบ่เหรอหมายเลขสองค่ะ
ได้จวดไพ่ไปแล้ว
โอ้ไม่มีค่ะไปยายจวบยายจวบไปเร็วเลยไปเร็วๆ หมายเลขอะไร
หลักเดียว
หลักเดียวเลขสี่ค่ะ
ไม่มีจ้าไม่ใช่ เอา
หมายเลขสามค่ะ
จ้า
<laughs> เอ๊ะได้ใบสุดท้ายตัวนี้เอ้ยขอบคุณค่ะได
ว่าใบเดียวก็ ร้อยสี่สิบ
้
ตัวที่ทายเท่า
ค่ะ
อันนี้ห้าร้อยนะคะ
ไหร่คะ
อันนี้อีกหนึ่งร้อยค่ะเป็นหกร้อย หกร้อยแล้วก็อันนี้ห้าสิบค่ะ อันนี้อีกหกสิบค่ะ เจ็ดร้อยสิบบาทค่ะ
อันนี้ได้หนึ่งร้อย อันนี้ซาว
อันนี้ก็ซาว
อันนี้ก็ซาว
เออร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่สิบ
เออเอ
ยายนานได้
ขอบคุณ
อ
ค่ะ